เคยสงสัยกันไหมครับว่าวิดีโอเป็นล้านๆคลิปที่อัปโหลดขึ้น YouTube ในแต่ละวันเนี่ย มันมีระบบอะไรคอยตรวจจับแล้วก็จัดการอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปในโลกของนักสืบดิจิทัล ที่ทำงานกันแบบไม่เคยหลับไม่เคยนอนเลยครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากๆที่ YouTube ต้องเจออยู่ทุกวินาที แล้วคำตอบของมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันคือการผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสุดๆ กับความฉลาดของ เอ ไอ ที่ต้องบอกเลยว่าน่าทึ่งจริง ๆ ลองนึกภาพตามกันนะครับ คือในทุกๆ หนึ่ง นาที มีวิดีโอถูกอัปโหลดขึ้น YouTube รวมๆกันแล้วเนี่ยหลายร้อยชั่วโมงเลยนะ โอ้โห ปริมาณข้อมูลมันมหาศาลขนาดนี้ การจะใช้คนมานั่งตรวจดูทั้งหมดเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ดังนั้นมันเลยจำเป็นต้องมีระบบอัตโนมัติที่ทรงพลังมากๆ เข้ามาช่วยจัดการ และด่านแรกเลยนะครับที่วิดีโอทุกชิ้นจะต้องเจอ ก็คือยักษ์ใหญ่ตัวนี้แหละครับ ที่ชื่อว่า Content ไอ ดี นี่คือระบบระดับอุตสาหกรรมเลยนะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์รายใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ Content ไอ ดี เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือสำหรับครีเอเตอร์ทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่มันคือระบบสำหรับบริษัทหนัง ค่ายเพลง หรือองค์กรใหญ่ ๆ ที่เขาต้องการจะปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเอง ในสเกลที่มันใหญ่มากๆ กระบวนการทำงานของมันก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ เริ่มจากเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะส่งไฟล์ต้นฉบับมาให้ YouTube ก่อน จากนั้นระบบก็จะสกัดเอาข้อมูลเฉพาะออกมาสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่าลายนิ้วมือดิจิทัล ที่มันจะไม่ซ้ำกับใครเลย และหลังจากนั้นนะวิดีโอทุกอันที่ถูกอัปโหลดขึ้นมาใหม่ จะถูกเอามาสแกนเทียบกับลายนิ้วมือนี้ทันทีเลย คือต่อให้มีการดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่รอดสายตาระบบนี้ไปได้ครับ พอระบบมันเจอวิดีโอที่ตรงกันปุ๊บ ทีนี้เจ้าของลิขสิทธิ์จะมีอำนาจในการตัดสินใจได้ สาม อย่างเลยครับ คือ หนึ่ง. เลือกที่จะแบ่งรายได้จากโฆษณา สอง. แค่ติดตามดูข้อมูลเฉยๆ ว่ามีคนดูเท่าไหร่ หรือ สาม. สั่งบล็อกวิดีโอนั้นไปเลยก็ได้เหมือนกัน คำถามต่อมาคือ แล้วถ้าไม่ใช่บริษัทใหญ่ล่ะสำหรับครีเอเตอร์รายบุคคลล่ะ พวกเขาก็มีเครื่องมือที่ทรงพลังไม่แพ้กันเหมือนกันครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Copyright Match Tool ครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยครีเอเตอร์เลยนะ ในการตามหาว่ามีใครเอาวิดีโอของเขาไปอัปโหลดซ้ำทั้งดุ้นหรือเกือบจะทั้งดุ้นหรือเปล่า มันช่วยให้ครีเอเตอร์สามารถจัดการกับการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นกับผลงานของตัวเองได้โดยตรงเลย แต่ว่าการละเมิดลิขสิทธิ์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การ Copy วิดีโอแล้วล่ะครับ ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มันท้าทายกว่าเดิมเยอะเลย นั่นก็คือยุคของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเอง ความท้าทายที่ว่าเนี่ยก็คือพวกวิดีโอ Deepfake ที่มันสร้างใบหน้าปลอมขึ้นมาได้เนียนกริบ หรือแม้กระทั่งการโคลนเสียงที่แบบเหมือนจริงจนน่าตกใจเลยครับ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันสร้างปัญหาใหม่ที่เครื่องมือแบบเดิมๆอาจจะรับมือไม่ไหวแล้ว และนี่ก็คือคำตอบล่าสุดจาก YouTube ครับ เครื่องมือตรวจจับความคล้ายคลึงด้วย เอ ไอ มันเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องแค่ผลงานนะครับ แต่เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นก็คือตัวตนของครีเอเตอร์เลย ทั้งใบหน้าแล้วก็เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน กระบวนการของมันจะเริ่มจากการที่ครีเอเตอร์ต้องยืนยันตัวตนก่อนครับ จากนั้นระบบ เอ ไอ ก็จะเรียนรู้แล้วก็สร้างโมเดลใบหน้ากับเสียงของครีเอเตอร์คนนั้นขึ้นมาเป็นต้นแบบ แล้วมันก็จะเริ่มสแกนวิดีโอใหม่ๆ ทั่วทั้งแพลตฟอร์มเลย พอเจออันไหนที่อาจจะใช่ ก็จะส่งไปให้ครีเอเตอร์ตรวจสอบด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง พอครีเอเตอร์เจอกับวิดีโอที่ใช้หน้าตาหรือเสียงของตัวเองโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย เขาก็จะมีทางเลือกหลายทางเลยครับ ตั้งแต่การเก็บข้อมูลเอาไว้เฉยๆ ไปจนถึงการยื่นเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ตามปกติ หรือถ้าเนื้อหานั้นมันเป็นการปลอมแปลงตัวตนเพื่อหลอกลวงอะไรแบบนี้ ก็สามารถขอให้นำออกภายใต้นโยบายความเป็นส่วนตัวได้เลย เอาละครับ เราได้เห็นเครื่องมือต่างๆ กันไปแล้ว ทีนี้เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าว่าทำไม YouTube ถึงต้องลงทุนพัฒนาระบบที่มันซับซ้อนขนาดนี้ขึ้นมา หัวใจหลักของระบบทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันตั้งอยู่บนเหตุผล สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือการปกป้องความคิดสร้างสรรค์และผลงานต้นฉบับ ข้อ สอง คือการลดปริมาณวิดีโอซ้ำๆหรือพวกสแปม และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือการสร้างระบบนิเวศที่เจ้าของผลงานสามารถควบคุมและสร้างรายได้อย่างเป็นธรรม จากสิ่งที่เขาทุ่มเทสร้างขึ้นมา เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการปกป้องเนื้อหาบนโลกออนไลน์เลยนะครับ จากที่แค่ตามจับวิดีโอที่ถูกก๊อปปี้มาตอนนี้มันได้กลายเป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องตัวตนของคนคนหนึ่ง จากเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มันก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เรานำมาขยายความให้ฟังกันในวันนี้ครับ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในวันที่ เอ ไอ มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีหยุด อนาคตของคำว่าตัวตนบนโลกดิจิทัล มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป